สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จัดงานวันคนพิการสากล ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ณ เอ แคป ค่ะ หรืออาคารขุมทรัพย์ความรู้จังหวัดอ่างทอง เมื่อวันพฤหัสบดีที่ สิบเก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอ่างทองได้จัดงานวันคนพิการสากล ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ณ อาคารขุมทรัพย์ความรู้จังหวัดอ่างทอง หรือ เอ แคป โดยองค์การสหประชาชาติได้ประกาศให้วันที่ สาม ธันวาคมของทุกปีเป็นวันคนพิการสากล และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ องค์การสหประชาชาติได้กำหนดจัดงานวันคนพิการสากล โดยมีหัวข้อหลักสำหรับปีนี้คือ รวมพลังสร้างสรรค์โลกที่ดีกว่าสำหรับทุกคน การมีส่วนร่วมของคนพิการในการพัฒนารวมถึงการขจัดปัญหาอุปสรรคต่างๆ และการส่งเสริมการพัฒนาการมีส่วนร่วมของคนพิการ สำนักพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอ่างทอง จึงได้ร่วมกับหน่วยงานทางภาครัฐและเอกชน และองค์กรเครือข่ายคนพิการจังหวัดอ่างทอง ได้กำหนดจัดเป็นงานวันคนพิการสากลจังหวัดอ่างทองประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ภายใต้หัวข้อ พลังคนพิการสร้างสังคมอยู่เย็นเป็นสุขร่วมกัน โดยมีเนื้อหาของการจัดงานประกอบไปด้วยสองส่วนคือ หนึ่ง การจัดกิจกรรมวันคนพิการสากล เพื่อร่วมเฉลิมฉลองเนื่องในวันคนพิการสากล สอง การจัดสมัชชาคนพิการประเด็นรวมพลังคนพิการช่วยเหลือ ฟื้นฟูเยียวยาคนพิการจากภัยพิบัติ ในการสร้างสังคมให้อยู่เย็นเป็นสุขร่วมกัน ซึ่งในวันนี้ได้มีการนำเสนอผลการจัดสมัชชาระดับพื้นที่ต่อการประชุมใหญ่ในวันงานคนพิการสากลสำหรับกิจกรรมที่จัดขึ้นในงานวันคนพิการสากลนี้ประกอบด้วย การจัดเวทีสมัชชาคนพิการเรื่องรวมพลังคนพิการช่วยเหลือเยียวยาฟื้นฟูคนพิการจากภัยพิบัติ การมอบใบประกาศเกียรติคุณให้กับบุคคลและองค์กรที่สนับสนุนงานคนพิการของจังหวัดอ่างทอง กิจกรรมบันเทิงและการแสดงดนตรี บริการตรวจสุขภาพและการออกเอกสารรับรองความพิการ การแสดงนิทรรศการผลงานฝีมือของคนพิการด้านการศึกษาสังคมและอาชีพ ซึ่งในการจัดงานครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนและความร่วมมือจากหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน องค์กรเครือข่ายคนพิการจังหวัดอ่างทอง และประชาชนเป็นอย่างดียิ่ง
ที่มาที่ไปของการจัดงานในวันนี้ครับ
ครับกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ ได้มอบหมายให้พัฒนาสังคมและความมั่นคงรู้จังหวัดทุกจังหวัดเนี่ยจัดงานวันคนพิการสากลนะครับ ซึ่งทุกปีคือวันที่สามธันวาคมเนี่ยเป็นวันคนพิการสากลแต่เนื่องจาก เราประสบปัญหาน้ำท่วมนะครับอ่างทองเราก็เลย เลื่อนมาจัดเอาในเดือนนี้นะครับ ซึ่งวันเป็นวันที่ สิบเก้า มกราคมนะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า วัตถุประสงค์ในการจัดงานครั้งนี้ก็คือเป็นการรวมพลังคนพิการสู่สังคมร่มเย็นเป็นสุขร่วมกันนะครับ มีกิจกรรมมากมายวันนี้นะครับ โดยเฉพาะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็มาร่วมนะครับ โดยเฉพาะคนพิการทุกประเภท ที่มาร่วมในวันนี้นะครับ มีทั้งผู้พิการทางสายตาออทิสติกนะครับ พิการร่างกาย อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ เรามาทำกิจกรรมร่วมกันเพื่อให้สังคมเห็นว่าคนพิการก็มีความสำคัญนะครับ อันนี้ก็เป็นวัตถุประสงค์ส่วนหนึ่งที่ที่เราจัดงานวันคนพิการสากลขึ้นในวันนี้นะครับ แล้วก็กิจกรรม ต่างๆเนี่ยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาร่วมนะครับ อย่างจัดหางานมามาดูเรื่องการจดทะเบียน คนว่างงานนะครับ คนพิการที่ว่างงาน ทางโรงพยาบาลก็มาช่วยในเรื่องของการดูแลสุขภาพนะครับ การท่องเที่ยวของจังหวัดอ่างทองก็มาดูแลเรื่องกิจกรรมต่างๆ มีของรางวัลแจกอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็กิจกรรมอีกอันหนึ่งที่กระทรวงมอบหมายนั่นก็คือ เอ่อเรามีโครงการ ที่เกี่ยวข้องกับคนพิการเยอะนะครับในปีในปีนี้นะครับ มีทั้งการฝึกอาชีพคนพิการ ซึ่งเป็นการเยียวยาฟื้นฟูผู้ที่ประสบอุทกภัยด้วย นั่นก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง นะครับ มีโครงการผู้ช่วยคนพิการนะครับ มีโครงการมอบรถโยกซ่อมรถเข็นอะไรต่างๆ มากมาย นั่นก็เป็นนโยบายของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ แล้วก็พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอ่างทองครับผม